ปนนบีะไม่แต่งหัยใหญ่สบายดีพี่น้องมึอนี้เข้าสิมาคุดมันนะทุกคนนี่ได้แล้วมันหนัวใหญ่พุงชุกพี่น้องมึอนี้มาคุดมันแซงอยู่ป่าทุกคนเดินทางไกลมาบอสมควรประมาณสิบกว่ากิโลนะ มาหอดแล้วพี่น้องเดี๋ยวอาเบ่งน้ำการว่ามันแซงมันมีหัวบอ่อหรือว่าสีหัวใหญ่หรือว่าสีมีเครือมันหรือบอ่อเนาะปะเดี๋ยวเราจะพาพี่น้องเขาไปพุดตอนนี้ขออนุญยากกินเขาต้มก่อนมากแต่เสาตตอนนี้ก็เองางงย้อดรถบ่อน,นี่ก็เห็นเครื่อมันเลยเมื่อหนีมากับเสาลอยเสาแปรแล้วกะ็น้องไผ่เราและะออ้วก็บ่อเกาะอันนี้พี่น้องอันนี้คือใบใบมันแซงนะทุกคน มันแซงเป็นมันสีแสบกว่าหมูเบิดในตระกูลมันป่าเลยเอาอีกแล้วอาแสบอีเล้วพี่นอ้องไอรลแีแสบแสบกว่ามันเทียนเดี๋ยวสิลองขุดลองเบิง่งเป็นมันติว่ามันกระขุดขุดง่าย,ยาแต่กระขุดยากพี่นอ้องเดี๋ยวมาเบิ่งน,น,น,น้วกันแปรขุดอะไรก็แปรลืมเลยนี่เหงามันมีสองเหงาพุ้ยเดีนี่เหงาหนึ่งแล้วกันนี่เหงาหนึ่งแล้วกันนี่เหงาหนึ่งนี่มันแตกเถอะเลยแต่เขาจะว่า นี่อันนี้อันนี้แลม่อนนี้นี่ติ่งมันบ่มนหัวมันนะสบายสบายโตกใจคือตบมันนะมันอันนี้มันขุดขุดุดง่ายแต่ว่าขุดยากข้าวบุกเคยขุดผมบอกได้หัวมันเลยนลงไปเนาะมีโอกาสแต่น้อยเพราะว่าขุดลงไปในเหงามันไม่มีหัวมันในเหงาหลุดมันสิกระจายไปตามดินพอล้วไ้น่องลองขุดลองเหมือนกันส่วนเครือมันก็อยู่พี่สบายขุดสลัดคุดมันมีหัวเปล่า บหมสลัดปูมีหัวนะมันบูมีหัวเดี๋ยวมาเบิ่งน้ำกันทุกคนถาเบิ่งหัวมันแซงบางทีอาอจะเสพและสอัจฉริยะเอาแล้ได้เสียร์ผู้ใดเสียรม,มีรอยป่าใหม่มเป็นป่าภานีนพี่นอ้องเราลักษณะดินเซ่เม่นดินบ้านเฮาดินมันก็สิเป็นก้อนพุนผุพุ่งๆหมดนี้เครื่อปงป้าไก่มาลุ้นน้ำกันทุกคนหัวมันแซง หัวแรกของสเปที่ว่าใหญ่ที่สุดเลยเก่านันนเ้ามาขุดยามเดือนสิบสองพี่น้องเห็นเขาจับขายในตลาดนี่แต่หอยใหญ่หล่ะเลยมาขุดคิดว่ามันใหญ่แล้วแหละปีนี้เลยโอ้ยวิวิวิววิขึ้นมาแล้วว้าวปใหญ่เป็นอะไรจากที่ดินหลวอ้าใหญ่สุดเลยอืมใหญ่สุดแล้วที่น้องเล่นหัวที่สาม เพื่อนนี่มีอยู่สามหัวอุ้ยแปลงงามรเงี้ยเห็ดกับมันไก่เห็ดกับมันไก่ไปทั้งสามหัวไงมาเพิ่งอ้าใหญ่หรือล่าเนาะมันแปลงยังติงมันอยู่เออเป็นลายหไรคืออะไดนี่เด้คืออะไดนี่ตาใด้ไอ้กระดองมันแสบมันแสบกบงูเลยราคากับเพงกบงูบ้านเฮาบ่มีบ้านเฮาเด่นติงมันยังยังติงมันยังยังอยู่แปลงหัวใหญ่รุ่นนี้นะคอยพูดเด้อะัมที่สี่วูดที่สี่ ว้าวเห็นแล้วมันนี่นี่นี่พาไปเกลือมันกดมาอืหได้แล้วแบนมันมานเด้อมาไกลด้วยนี่มันมานเด้อมาไกลนี่นี่เสียงกวดไปพาดมือหัวนี่ยำมันใหญ่กูมัว อืมขนาดนี้ก็เป็นตะคุดแหละนี่ทุกคนหัววันแจ้งจะขึ้นหัวก่อยนี่เลยหรอ้อยพวกไหม,น,มน,นี่นี่จะขึ้นข้อสื่อตลาดเลยมันมันแสงมันลามขึ้นกองใหม่พี้งนี่ หอมมันอยู่กลาบัดที่ได้น้อเข้ากับข้าข้ต่อพี่น้องเอ้ยจมันกเอาคือเราง่ายบอกง่าจ้ะเดี๋ยวบอกใี้มีพลังงานอะไรพลังงานเดินพี่น้องเท่มหน่อยก็ข้ากนด้เนาะเทวคุดตามเงาไหมเอ้ยจมันกันข้าศัพท์าแล้ว เป็นอล้นี oh ่เกิด hey. ขึ้นในถังกุ้งใหม่ใหญ่ำดงกับเบิร์โอ้เบิร์นในดุงน้องฝนหมุนจ้าป้าหัวใหา่หนึ่งงานกับตอที่หอกหัวมัน้วก็เละกแท้ป้าเนี้ยโหมีหัวใหญ่กว่าหมูเลยงานทาได้ก็บบ่อต้องกีดตอหัวแหลกแหกมัน เตือนด้วยตัวแปรไปหน้องอย่างงามบึ้งห้อยมันตุ้ร้อยแบนมันงัดกับตอมันเกิดพี่น้องมันงัดกับตอแบบนี้จะพอเวาเอาหยากเนาะนั่นเองก็เกิดขบขาอยู่โอเคทุกคนเดี๋ยวสิคุดมันมีสองเพื่อนอะนี่แหละแหละคือคือมาคุดมันในแล้ววันนี้เดี๋ยวหล่อหานทุกคนเนึ่งนะไม่เทียนล่ามขึ้นไปไหม tôi đã thích được một mặt để có thể hóa nhạc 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 เ oui ดี๋ยวกว่าหกเองนะเป็นหลงหัก่ยเหญ่ไห่เื่อนเคลื่อน่ญ่ทีสุดเลยจะขโมยหน่อยลยง่าลยนี่ก็จะบ่ไหญ่ห็นไหมพ่ป้าบีเอากกจีนหากเราเห็นพี่น้องเคลือบีจีดินนอกไว้ตงนี้ง่ามันนี่ตัวนี้บได้ซับตันถนอมสำนวยตาสำไครในหินบรด้ับต้นย่า เึงสีกอนไบก่อนบ่หมี่แบบสีแดงจัหัวเครืองเครื่องงายเขนชื่อนั่นเลเขืนเนาะอันนี้ยทีกน่อพองเครืออยู่น้ำกันผมโอ้เชนไปดูโอ้าสนอนก่อนสบายดีพี่น้องพุดมันน้ำกันเด้อเมื่อนี้เอาองอยากจะตกปลาจะิดคิดมันบริันตพุดมันก็อยากนอนพุดพน่อยแหนบงันแหวน่ด้หนักหัวน่อยเลย

ได้ลื่นบ้านเลื่นเมืองนใกล้ๆเลน้ลอ,งองเลยยัง <c oughs> <c oughs> ได้ลื่นมูเนะาะต้นไม้คือบริี่ยได้รอกมันใหญ่แต่อมเมนเลื่นมูชื่อโอ้ว้าวไอ้หน่อยนึงถักงามเสียงนั่นเอฟเฟกกับวเอฟเฟกต์ใส่ไปยังให้ให้พวกอันคนอยู่ข้างถงคนตื่นสี่หาหกเจ็ด <c oughs> <c oughs> แปดกันหัวใหญ่สัมผัสมือเนี่ยเขื่องตาแล้วพี่น้อง,องนี่มันอยู่เนาะว้าวเบิงบ่งสภาพคนคุดนั่งเลยแบบนีนน้ขอผักเซาเหนื่อยกับพี่นออ้องเบิทำแล้วเต่าแปรในเหงาไม่เลยมีมันบ่มันก็มีอยู่แล้วคุดสิมันอันนี้นะคุดแล้วมันอันนี้นะคุดแล้วว่าต้องพังก็ยังเพราะว่า หามันสิลอยไปตามคิดินมันโอกาสดับน้อยเพราะว่ามันลอยไปแล้วมันก็ป่งเป็นมันเป็นหัวอะไรก็จะป่งเครื่องถึงอีกคือเก่าเดี๋ยวหล่อหาทุกคนเนะไมาเที่นททยนล่ามขึ้นปลายไม่เครื่อขื่นกระโปงใหม่เดี๋ยวก็เลยต้อ,ตองหย่างนะทำใหาใหม่อันน,ออนี้พี่นงอห้างเกษตรนวดเดียวหนึ่งเดียวที่หลับเวลาทับมันนี่ทุกคนเดี๋ยววันนี้ เลียงยังไงเห็นก่อนขายากมาสก๊อี้นอกก็ได้นี่เรียกเรียเโอ้ปัดโอ้ขุมขายเยอเนะปัดปดปดดังๆปดดสามคนตุกน้ำนี่จำแคกจำคาโต้จำควายโอ้แดหัวใหญ่ด้อ ติ่งมันซักลงดินอย่างเดียวเลยดินมันผุแบบนี้นะปาดมุนมุนฮะบ่ย้งกับมีพี่น้อยยอมแล้วพี่น้องเมื่อยเบิดแห้งหิ้วเขาเพราะบ่ายโมงแล้วตอนไปสลอยกับเบิดแห้งเนาะเวลาจะบอกก็เที่ยวกับเบิดแห้งพี่น้องผมได้กินเข่ามาเดี๋ยวเราจะไปกินเขาก่อนแล้วก็จิเมื่อเนาะ เรียกว่าคุดต่อบอกกินเ้าแล้วหรือเมื่อคุดจะมันได้ไปคุดต่อได้นานุมเมืคุดต่อเยอเ่อและเนาะพอกินแลวพอดีต่อเมื่อโคนะานเอสิเกสิได้มันโมเมนข้องง่ายี่น้องโมเมนเกลือตัวนี้นะโมเมนกระอออกมาหอดทาง้วพี่น้องขี่รถมา มันอันนองไผ่กับน่องทรายบอกกอพันคุดเป็นน่องพันคุดเก่งเลยหัวมีแต่หัวใหญ่อยากขึ้นมันอันมันฝรั่งเนาะมันฝรั่งหรือว่ามันอันตัวเพิ่นไปถอดเฟรนฟายนี่เฟรนฟายแต่ว่าอันนี้มุนค่ะลีเป็น้องนี่แห้งปุยยิงมุนแต่ว่าได้ลายนะฮะงอลงแม่มันเนี่ยพอเห็นมันยืนอย่าบอกไปใส่เพราะว่ามันลงหมูมัน ได้ประมาณนี้พี่น้องโซร้อยคอเข่งกระตากับแด้เข่งกระตากล,ลาย,ยบ่ยพี่น้องพี่กินให้เข้าบันเทียมเป็นว่องบึง้ง <c oughs> ดวงละสิบพันเอ้ยอมาละสิบพันแข้วว่องอันนี้เสียมโซแปพี่น, <c oughs> น้องขึ้นเบิ่งแคลวิดแคลวิดส่วนเสียมโซร้อยนางงามคือเก่าเปิดสีแดดมาเพราะแมงค้องง่ายไปเดินทางกลับมากินต้มมันด้วกันพี่น้องอยู่บ้าน มาหอดเทือนแล้วพี่นอ้องมาหอดเทือนแล้วก็มาห่อหน้าปั้นแล้วมันกะยังเหลือลายเติบเพราะว่าปุ๋ปั้นไหลถ้าลอยเป็นยังกินน้ากันทุก,นกคนก็เลยเปั็นลายเดี๋ยวมาหลังดินหน่ำก่อนเพราะว่าถ้าสิ่งหลังหน่าอยู่น้องก่อนจยากป็นหลังหน่าสาดเนาะเพราะว่ามันมันขี้ดินไหลโอ้ยกระถุงงามสิบบเปืือนสิบบัวนี่พี่นอ้องกระบอยไอถ่วเนาะหลังลงลงหลังเบิดทั้งคนทั้งมันหน่ำอยู่ทั้งลนอาบจะเอาไว้เนาะมาปล่อยซะ บักฮอยมีบุญจริงหรองเนี่ยฮอยใหญ่ขมูสองร้อยจุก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 เงินบอกก้อจะไปเสี่ยงว่นี่นะมันหัวนี่เหรอนางเนี่ยเสิร์ฟเลยทุกคนก่อนหลักจะมาล่างก่อนมุมคือมันเพี้ยนไเพราะว่าดินบ่อนเขาไปคุดนเป็นดินเซมไม่จะขี้ตมเวลาเขาล่างลืมมะมิดพอน้ำน้องก็เลิกพี่น้องเยเนี่ยคุณอามันเต็มพังเลยหน่ำซ้ำสีปูกันยังกับซำสีปูกันน้องใหญ่ฮะก็แม่ยามเล่งจูบทุกกะ น้ำแหลงบัได้ตกมันด้วยน้ำน้ำไปทุกจ้าปลาในใกล้ไอมินไปแล้วข้างหน้าคุณเออปลาเนี่ยเคยกวัวเกลือหัวอาหารมันนะพี่น้องมากินอาหารตอนนี้กะสี่โมงครึ่งและเมื่อื่นไปบุญสวงเฮือนอยู่สวรรค์พี่น้องผู้ใดเห็นกะทักทายกันกนะเด้อผู้ใดมาก,กะแค่ผู้ใดที่มาแล้วพี่น้องก็จักเนาะหลายคนบุญใหญ่แล้วแล้วคือมาลำเต่า แหลมเวลาถ่ายคลิปนี่ยมาหมักเรียกันเป็นตนี่พี่บอกให้ซับมันลายล่างหนักพี่น้องมันตัวซับมันมันเป็นมือเมือกันดิคักมันอันนี้ขั้นอันนี้เขเอานะ้ำมันแซงพี่น้องท้นพู้ใดยอยากไหวไหนกะินมันแซงเสื้อดลดร้อยแซงปรับลดอ,อย่าขึ้นก้อยเนาะไปคุดบังเด้อพี่น้องบ้านพี่น้อง,บ,ง,องบอลใด้ตีว๋ว่าเขาเคยคุดแล้วมันเป็นหวนัวนะ สชุดลายมันอันนี้มันลายเด้แถวบอลเขาไปนะแต่ว่าบอลที่ว่ามันสิเป็นหัวใหญ่นะมีโอกาสน้อยสิพาะอ,อันนี้ถ้าโอกาสดีแล้วที่ไปนะไปขุดก่อนหมูงเลยบ่านขาจาวเกลียวว้าแต่จะมาขุดก่อนไปนะหากเป็นมันธรรมศาสตร์ขาจวาวบอลปลูกไว้แหละแล้วพี่น้องลลางแล้วเบิดแล้วแล้วแล้วพี่น้องเดี๋ยวจะเอาไปต้มกันมานี่อเอาไปต้มอยู่หน้านาะ ทั้งหลังคนทั้งหลังมันประหยดชีวาป้าก็มางมีมีวะมันผิดออกมาเกื้ออาหารจะให้เบิ่งกับไก่ก่อนมันมันยังเกาะมันแซงปินละไว้แซงนันเดียน 10s กับหวัวลมต่องเดียน12กับหวัวลมเต่าส่วนบาดใจสาวเล้าก็ยังมีผู้สอนพี่น้องเอ้ยนอนหนาวอยู่ครูป,ปี <c oughs> ครูสอนกันไม่กี่โลเนี่มันมันอยู่สอนกันมาตะกุนออกมาวันหน้าแล้วไปโถมมั่นก็จะกรายพี่น้องเมื่อกีบอกคำคมเยอะเกือเป็นขวานมอลาหัวตะเวนจิ๊กติดแล้วพี่น้องมาหอดมากก็คอรชิมเงอนนะจ๊ะทีเลสุบายลหลังหมาก้อนพี่น้อง หลังที่ดินนอกแหลมมาล้างน้ำสะาดเตมนำบดานนี่เป็นหน่ำผู้ใดพี่น้องเธออาย่ผืนดินนะมันคือสะอาดเนาะน่ำพะานาคเลยจ้ะเราคนอยู่ในผืนบดานหน่ำหอยฮะหน่ำหอยนํำพล้นทีนาพญานาค นำลายนเนยต้มเตียงขึ้นประเดยนไปไปต้มมันนอเทียงหน้าแล้วพี่น้องเดี๋ยวราสีด่งไฟกันเนาะว้าวยังมีไฟอยู่ทุกคนดังไฟก่อนดังฟื้นเลยดังอยู่ตอหน้าเทียงเมื่อนี้อากาศบดีพี่น้องบบม,มีลมเอา้ามันเอาแบบบอลอื่นฝนตกบานเท้ามันแห่งแรงบ่แมนแห่งแรงพี่บานเฮาพนพ่นตกกันจิว่าแห่งแรงกับโบแมนเขามันเริ่มซีซุกแล่ว เห็นบอพี่น้องมีไฟดังแป๊บเดียวนึงก็ติดเดี๋ยวสิดังเสยฟื้นเนาะเอาไว้ต้มมันเพานราะว่าเราคนเดียวต้ม,มัมจุกไว้ลูกก่อนพี่น้องก็ไดยผมสีบ่มีมัดใช้เสียงแสบรู้มันดึงเลยพอ,อไรงัวขอๆขอขอพี่น้องคำแล้ว มาต้องทายหมอพวดกันถอกลงหลดถ้าประมาณครึ่งชั่วโมงก็ไปแล้ว พี่น้องวาเบิ่งมันแล้วบอนกินนั่นนะเดี๋ยวแมันแลาวซุกแล้วบอนเบิร์นมาญ่ก่อนมันอตะซุกนะเอาไว้ก่อนเดี๋ยวจังเอยก่อนถ่ายยังไงพี่น้องอาจะซุกนะเพราะว่ามันอันนี้ก็ต้มมันโดนปัญหาดอกแต่ว่ามันจะมีหน่ำมันแหล่ะแหละเพราะว่ามันเป็นแบบยาวมันยางมันแซง พี่น้องปุุงก็มาในน้ำมืดแล้วทุกคนอยากกินแล้วกินตำหมักเหมาเลยหิ้วเข้าจะจ่อยมานั่งะ่ะเห็ตทริลมี่หรอเอาเอาบึงกันดดิซึบ <c oughs> แล้วทุกคนได้กินอยู่น้าเหมือนี้กินอยู่บ้านนะลักลายเชียงผ้พี่น้องพาะว่าบุญออกพันษามีคนเจา้าข้าเจ้าผุอยู่ผุผลายผู้เิ่นผาวผู้สาวกันแหละ ทำหน่อยเนาะเป็นมวนเลยทุกคนตอนส,ส,สลัดเป็นเด็กหน่อยโอ้ยอยาอยชิบสามชิบสี่ 13, อีแม่พานอนอยู่น้าบุญออกพัดสาซ้ำกับว่าก็จะมาผูกลงโทษนี่อีแม่อีอพ่อพานอนอยู่น้าอยากเมื่อบ้านอยากเมื่อบ้านอยากเมื่ออยากเมื่อยากเมือ่อยากเมือ่อเบิ่งเขาจเจาะแหนไห,ไหลเกระเพยกับ,บปันจุ่ยผูกเด้เอกี่น้ำบัตรห้ามมีแล้วเนาะมีอะไรก็ไปเลยเบิร์นกระเจาะหรไล่กรเพยกัก<ด>่นเอกระเช้เอากระดอกไม้มาหมัดให อีเมียานอนอยูห pues ่หน้าแล้วห <mit you. S 1> nah ุ้ยทางหนาบิดหนาเบี Mat ้ยวพี <training enables> ่น้องด้วนี่ค่ะจะเป็นไปตามการเวลาพี่น้องจะแม่นงามกลางคืนม่อยากเห็นบอะไรนะก็คือกลางเวรตอกมันมอยากโฟกัสให้บาเด็กหน้ากระจุดกินมันแซง กินหัวใหญ่มันสิแแสบมันสิดผุแล้วก็นุ่มหวานพี่น้องแสบกว่ามันเทียนแต่ว่ามันในบ้านท่ามันบ่มีก็เลยเดินทางไปขุดไก่มาเด้พี่น้องมากินน้ากันวันนี้มาต้มอยู่หน้ากินตอนกลางคืนเพราะว่าข้ามานก็คาแล้วอืมเพรมันเป็นพงมือกะไเลยมือจะเป็นพองอะ แถววัร้อยสมมือพองหยกตักข้าวพงปากันที่พงตอนนี้ลิ้นกันพบรรยากาศดีเลยทุกคนอยู่เทีหลังนะร้อยคนันไดบอกผุมาจุดนั่งเด็กก็ชิคักเนะาะบอกผุตัวซื้อมาแตนเขียนมาลาศนะไว้จุดตีใหม่จุดเนาะจุดมื่อนี้ล้วขักขออกกันซาโอ้ยบารุมตุ่มต่ำเนาะอืมนะผู้รรยากาศได้กันเราพี่เนาะอ,อืมจุดผูหนัง่งบึงผุเนาะโอ้ยขักเลย จะได้กระสือมาหลายๆอันได้เมื่อนต่จะเป็นยังเผาน้ำแนวกินบริเผาน้ำผุเสียดายเนี่ยมีวะมือมีชรอนมันมีแล้วกินระเบิดปิงปองกางแน่ได้พี่น้องกินระเบิดกินระเบิดปิงปองพี่สาวก็แม่จ้องไว้แล้วพี่น้องจนครอบครัวเธอร้อยเป็นกระแบงมาแล้ว เป็นซิมเนี่ยบริเวงหลังง่ายห,หน่อยากมันเรียนเป็นจยมันก่อนกินเรเชีดเช็ดลำแจเจ้าของอันนี้มันเลยลูกระเบิดปิงปองคือมังว่าโหลดมันดักบงว่าโหลดมันจากไปดอกกาบมันลูกปิงปองอยาดกินระ,ะเบิดปิงปอง ไม่เป็นเด็กหน่อยพี่น้องเอ้ยอายุอันสิบสองสิบสามปีนะไปเบิ่องอันเขาลายเหงาไพ่นะวัดลายเหงาไพแล้วกับผู้บ่าวผู้สาวขาจุดบังกระโปตึมต,ต,ต,ต่ำตึมต่ำนะหาวอยากษ์เมื่อบึงนะให้ยานโน้ตไปน้ำตาสาวให้ยักเมื่อมาปีจนได้กินให้เมื่อ,อเป็น,มห,นหมูขจุดนั้นจนหายย่านปลีอยู่ในเกาะปลีอยู่ในอันพื้นเตียงแต่บังหัวหลนบังหัวหลนบังสามเหลี่ยมโอ้ยตะกี้นั่นอั<จ>นไวรุ่นนั่นรุ่นน้สาวผู้ใดเข้าไปนะ ก็ม um, so okay. so so ีี่ดื่นแห้งนะเขาจูดบังกระโพกนะโหนได้บอลลยบังกระโพกตัวมันเป็นจกคือซองหย่านะเขายัดแต่ทงสงเขาจูดเลละแต่ต่ำอนี่ทงสงไม่ใช่ผ้ร้านนะหายแล้วนะสาวกใช้ใ้ไปบอกใหรมาน้่งัสสาวพอรัสสาวเขาไปเป็นผู้สาวเนาะเขาไปน้ำพูบ่าวบุญวัดใหญ่นะบุญวัดใหญ่กับบุญบานเฮาหน่ก็มีได้หรเขาอะไร่งานอไปยนวนมไปอยู่สามจีเถอะค้ใด จะพอเทศหรือเสียงรถแบ่งห้่งห้องให้ไป้งเลยไม่ใช่เหรอเฉียนจำรหูหนวกบันตายเดี๋ยวเราจะหมอดไฟก่อนยันเสียงหน้าบนมี้ล้างผ้าหมอดเออคิวเทียงโอเคจ้ากรสิได้เดินทางกลับก่อนพี่น้องโอเคเนาะอิ่มแล้วทุกคน คลองทุ่นกินลายอิ่มแบบว่ามันเป็นอย่างขงึ้นเขาเหนียวเนี่ยพี่น้องแต่ว่ามันแซ๋บมันชิวหวานแต่ก็น,นุ่มๆนวลเนาะพอกหไ่คลิปหนาทุกคนถาเบิงวาลสัสไปถ่ายคลิปอย่างให้พี่น้องเบิงเนาะขอบคุณขอบใจละลายเด้อทุกคนพอกหไ่คลิปหนาบันดีบายบาย,บาย,บาย see you again บรรยากาศงามคำคืนทุกคนป้าเดือนาง,งามเลยงามแบบสุดยอดเลยเป็นสีสสส สิเสียงให้พี่น้องเบิ่งนี่ตะกวน